เราเรียนหนังสือมานะตั้งแต่อนุบาลยันมหาลัยเนี่ยใช้เงินไปแล้วเป็นแสนเป็นล้านนะแต่เรื่องตลกก็คือเราไม่รู้ว่าเราใช้ความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยคุ้มค่าหรือเปล่าเอาตรงนะผมไม่เคยใช้ square root เนี่ยไปซื้อผักเลยสักครั้งนะครับและที่สำคัญคือผมไม่เคยใช้ตารางธาตุที่เราท่องมาเนี่ยไปสมัครงานเลยบอกเลยตัวผมเองเนี่ยใช้ความรู้ที่เรียนมาเนี่ยไม่คุ้มค่าเลยจริงๆครับ แต่มีหลักสูตรหนึ่งครับบอกเลยไม่ว่าคุณเรียนอะไรมาไม่ว่าคุณจบอาชีพอะไรก็ตามคุณได้ใช้จริงแน่นอนกับหลักสูตรนี้เลยครับบริษัท eTouch ภายใต้การดูแลของมหาวิทยาลัยหอการค้านะครับร่วมกับผมโปรดิวเซอร์ยุงนะครับเราได้พัฒนาหลักสูตรหนึ่งขึ้นมาครับเป็นหลักสูตรที่เราจะพัฒนาคนนะครับให้ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอลแบบเต็มตัวกับหลักสูตรที่มีชื่อว่าปั้นคนเก่งให้เปล่งแสงปั้นคนเป็น influencer ครับ หลักสูตรนี้นะครับเป็นหลักสูตรของทางมหาลัยเลยดังนั้นนะครับคุณจะต้องเรียนที่มหาวิทยาลัยหอการค้า 4 วันเต็มๆย้ำ4 วันเต็มๆเรียนแบบจับมือทำถ้าทำไม่เป็นไม่ต้องกลับบ้านครับสอนคิดคอนเทนต์สอนถ่ายทำแล้วก็สอนตัดต่อด้วยคอมพิวเตอร์อะไรที่ยูทูบเบอร์เขาทำเป็นคุณจะต้องทำเป็นเหมือนกันในหลักสูตรนี้ครับหลักสูตรที่คิดค้นโดยโปรดิวเซอร์ตัวจริงนะครับผมจะมาปั้นคุณให้เป็นโปรดิวเซอร์ให้คุณมี channel ของตัวเอง10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับบอกเลยว่าหลักสูตรนี้คุณจะต้องลงสนามจริงเวิร์กช็อปจริงออกกองถ่ายร่วมกับผมจริงๆและต้องเจอบททดสอบที่คุณต้องผ่านมันไปให้ได้ครับนอกจากผมนะครับโปรดิวเซอร์ตัวจริงที่มาสอนคุณแบบ 4 วันเต็มๆแล้วครับยังมีเหล่ายูทูบเบอร์คนดังนะครับที่จะมาแชร์ประสบการณ์ในการนับ1ถึงล้าน subscribe นะครับเพื่อแชร์ประสบการณ์การเป็นยูทูบเบอร์บนโลกโซเชียลให้กับเราด้วยนะครับหลักสูตรนี้เรียนจบไปสามารถนำไปประกอบอาชีพได้เลยครับเพราะนักเรียนที่สอบผ่านทุกคนครับจะได้รับใบ certify รับรองความสามารถจากมหาวิทยาลัยหอการค้าบอกเลยครับเรียนที่นี่จริงจังแน่นอนครับอนาคตเมืองไทยเราไม่รู้นะว่าใครจะรอดหรือไม่รอดบ้างแต่กูเชื่อนะว่าคนเอาจริงเนี่ยต้องรอดแน่นอน หลักสูตรนี้ครับเกิดมาเพื่อคนที่เอาจริงเท่านั้นถ้าคุณคิดว่าสิ่งนี้สำคัญมาเจอกันครับผมมาเอาจริงแล้วคุณน่ะเอาจริงยัง